อ่าผมอธิบายก่อนง่ายๆทุกคน พริกแกงใต้ สับปะรด สต๊อกซุป เครื่องแกงส้มที่ผมสอนไปแล้วประกอบด้วย กระชายหอมแดงข่า ปั่นหรือโขลก ผมเบิ้ลเข้าไปพริกแกงมันก็ดีอยู่แล้วครับแต่ว่าผมต้องการให้ความว้าวของมัน กะปิหัวแม่มือนึง อย่าเพิ่งปรุงอะไรนะครับอย่าเพิ่งปรุง รอให้พริกแกงใต้กับกะปิมาละลายสักหน่อย ขณะเดียวกันครับทุกคน กลิ่นสับปะรดมันก็เริ่มออกนอกจากกลิ่นแล้วคือรสชาติของมันเปรี้ยวๆหวานๆยั่วน้ำลาย อ่ะเดือดละนะจากนั้นเนื้อปลากระพงเราแล่แบบฟิเลครับ แล่แล่เอาเนื้อเลยครับใส่ลงไป นะฮะ น้ำมะขามเปียก น้ำตาลทราย และ เบิร์นไฟด้วยน้ำปลาเช่นเคย ตักเอาน้ำแกงส้มไปราดขี้เกลือลงมา จากนั้นเชฟชิมเพราะการชิมคือการไม่ประมาทในวิชาชีพถูกไหม ผมเอารสนี้ เป็นคนไทยนะแล้วอาศัยรสมือนะ อาศัยเซนส์นะผมปรุงที่เดียวผมจบแค่นี้เสร็จแล้วครับ แกงส้มปลากระพงใส่สับปะรดด้วยกระทะแบรนด์ตาตีมือ โดยเชฟตวงครับ